สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับและวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ2ท่านครับที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราและผมเชื่อว่าทั้งสองท่านนี้จะมีแง่คิดมุมมองรวมทั้งประสบการณ์ดีๆที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับทุกๆท่านได้รับฟังผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจในวันนี้จะต้องเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่อย่างแน่นอนนะครับและแขกรับเชิญพิเศษในรายการของเราวันนี้ก็คือท่านผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise นะครับคุณสุบินและคุณจันทประภาศรีบุญครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับต้องบอกว่าทั้งสองท่านถือว่าเป็นนักธุรกิจที่เป็นตัวอย่างในการทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ด้วยแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยทั้งสองท่านก็คงจะเหมือนหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับที่บอกว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็คงไม่มาอ่านตอนท้ายเล่มเราก็ควรต้องอ่านตั้งแต่ตอนต้นเล่มก่อนจริงไหมครับก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสรู้จักกับทั้งสองท่านเพิ่มเติมนิดนึงย้อนอดีตไปตั้งแต่สมัยที่เราเป็นเด็กๆกันเลยทีเดียวนะครับอยากให้คุณจันทประภาเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ พื้นเพนะคะเป็นคนอุบลราชธานีค่ะถ้า
เป็นสาวอุบล
ฟังสำเนียงคงรู้นะคะ
<laughs>
<laughs> มาอยู่ภาคกลางนานก็ยังลิ้นแข็งอยู่นะคะ
ครับ
ก็สมัยเด็กๆนะคะมีพี่น้องทั้งหมด4คน
ครับ
นะคะเป็นคนโตนะคะ
ครับ
เป็นคนเรียนเก่งนะคะแต่ว่าขาดโอกาสเพราะว่าเราเป็นพี่คนโตนะคะ พ่อทำงานในโรงพยาบาลทำงานคนเดียวแม่เป็นแม่บ้านนะคะ
ครับ
แม่ก็จะขายของตอนเสาร์อาทิตย์ต้องช่วยแม่หาบของไปขายทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอเรียนถึงม.3 สมัยก่อนเรียนมศ3ใช่ไหมคะ
ครับ
ออกเข้ามศ4ปุ๊บ พ่อบอกว่าอ๋อเขารับพนักงานพอดี
อืม
ออกช่วยพ่อทำงานได้ไหมลูก
ครับ
โอ้ตอนนั้นน้ำตาร่วงเลย
ตอนนั้นมศ
มศ 3 กำลังขึ้นมศ4
3 ครับ ครับ
ต้องออกกลางเทอมนะคะ
เพราะคุณพ่ออยากให้ไป
อยากให้ช่วยค่ะเพราะว่าที่โรงพยาบาลเขารับคนพอดี
สมัครงาน ครับ ครับครับ
เป็นจังหวะที่พ่อรู้เหมือนคนภายในอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับครับ
แต่อยากเรียนไม่อยากเรียนแต่ก็เห็นพ่อลำบาก
ครับ ครับ
นะคะก็เลยตัดสินใจออกกลางเทอม
ครับครับ
ออกมาก็ความฝันที่อยากสมัยก่อนฝันอยากเป็นพยาบาล
ครับ
ได้อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันแต่ไม่ใช่พยาบาล
<laughs> แล้วไปทำในส่วนงานไหนของโรงพยาบาลครับ
<laughs> ก็ สมัยก่อนเขาเรียกเป็นพนักงานผู้ช่วย
ครับ
นะคะก็อยู่นั่น ก็ มันไม่ใช่ความฝันของเรานะคะแต่เราทำเพื่อความอยู่รอดเพื่อพ่อแม่เพื่อน้องๆนะคะ
เพราะคุณพ่อเพื่อคุณพ่อด้วย ครับ
สมัยเรียนจบเสร็จ
ครับ
ยังไม่จบได้ดีนะคะก็ต้องออกมาทำงานงั้นชีวิตในวัยเด็กหายเลย
เพราะว่าเริ่มต้นทำงานก็ตั้งแต่อายุประมาณ16สิใช่ไหมฮะ16 17
ไม่เคย 16 17 ประมาณ16 17
ครับ แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นพนักงานผู้ช่วยอยู่ในโรงพยาบาลที่อุบลราชธานี
ใช่ค่ะ
ครับอยู่อย่างนั้นกี่ปีฮะ
โอ้หลายปีค่ะหลายปีนะคะ
ครับแล้วได้มีโอกาสเปลี่ยนงานหรือได้มีโอกาส
ก็ ไม่ยังไม่มีโอกาสเลย
ก็อยู่ในโรงพยาบาลมาเรื่อยๆเลย
ใช่ อยากจะเรียนต่อภาคค่ำพ่อก็บอกว่ามันไกล
ครับ
คือ บ้านอยู่ห่างกับตัวโรงเรียนเยอะนะคะ
ครับและจริงๆความฝันเนี่ยอยากเป็นพยาบาล
อยากเป็นพยาบาล
แต่เราก็ได้ทำงานโรงพยาบาลแต่ไม่ใช่ในตำแหน่งที่เราอยากจะเป็น
ใช่ไม่ใช่พยาบาล
ครับครับถามคุณสุบินบ้างครับเป็นคนจังหวัดอะไรและชีวิตวัยเด็กเป็นไงบ้างครับ
<laughs> นะคะ
ครับผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับอาจารย์แล้วก็เกิดมาได้อายุ
ครับ
6 ปีนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ทำนา
ครับ
พออายุ 6 ปี คุณแม่ก็คลอดน้องเป็นลูกแฝดน้องแฝดคุณแม่ก็เสียชีวิตทันทีเลยนะครับพร้อมกับน้องทุกวันนี้จำหน้าแม่ไม่ได้เลยตั้งแต่เกิดมานะครับ
ปี ครับครับ
จำไม่ได้
ครับ
หลังจากแม่ตายปุ๊บ พ่อก็ไปมีเมียใหม่นะครับไปอยู่กับเมียใหม่ของพ่อผมกับพี่ชายก็ป้าก็เอามาเลี้ยงนะครับเลี้ยงก็ทำนาครับเลี้ยงควายทำนาแล้วก็พอจบป
ครับ
.4 คือ มันยากจนมากครับอาจารย์แล้วก็ คุณป้ากับลุงก็เลย ท่านจะอยากเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้แต่พอจบป .4 ท่านก็เอาไปฝากไว้ที่วัด ผมก็เลยไปเป็นเด็กวัดระยะหนึ่งก็เลยได้บวชเณร
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นโอกาสดีของผมนะครับได้เรียน นักธรรมตรีทำโททำเอกนะก็ได้เรียนมป.5
ครับ
ถึงป.7 แล้วก็มศ.1มศ.2มศ .3
นั่นไง ผมเนี่ยสังเก
มันเป็นโอกาสดี
ตเห็นมาหลายคนแล้วนะ
ครับ
คือแม้ว่าเขาจะไปอยู่วัดเนี่ยกลายเป็นดีกว่าไปอยู่นอกวัด
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราอาจจะมีความพร้อมไม่เท่ากับคนอื่นแล้วเราเลือกที่จะอยู่ข้างนอกเนี่ยความรู้ก็ไม่ได้นะสังคมก็อาจจะหล่อหลอมไปอีกในอีกทิศทางหนึ่งแต่พอถ้านึกไม่ออกแล้วเดชะบุญต้องบอกว่าอาศัยบารมีของวัดเนี่ยที่เราอาศัยอยู่ทำให้เราได้เรียนหนังสือด้วย
อ่า อ่า
ครับ
แล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ความรู้อยู่ในวัดนั้นเราเรียนทั้งทางธรรมและทางโลกด้วยป่ะฮะ
ผม ครับ
ครับ
ผมจบนักธรรมชั้นตรีที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดวัดศรีนวลจังหวัดขอนแก่นวัดเจ้านะจังหวัดไปตามรุ่นพี่
ครับ
สอบมหาปริญญาก็ไม่ได้นะครับก็จบมศ.3 แล้วก็เลย ศึกก็เป็นเด็กวัดอยู่ไปเรียนมศ.4 ศ.5 ภาคค่ำที่สถาบันโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนภาคค่ำ
ครับครับ
นะครับในขณะนั้นก็ปั่นสามล้อเรียนด้วยนะครับ
แล้วก็ยังพักอยู่ที่วัดด้วยป่ะฮะ
แล้วก็ พักอยู่ที่วัดครับ
อ๋อแต่ก็อยากเรียน
ครับเรียนม.4
ก็ไปเรียนภาคค่ำ
ศ .5 2 ปี
ครับ
เรียนได้ปีหนึ่งแล้วก็ ไม่มีงานทำด้วยอาจารย์นะครับก็เลยปั่นสามล้อปั่นได้ปีหนึ่งก็ไปสมัครเป็นนักมวยอยู่ค่ายมวยศิษย์ช่าง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นอายุ17 ปี
17ปี
ครับ
สาเหตุที่ไปสมัครอยู่ค่ายมวยเนี่ยคือตั้งใจว่าจะทำงานหรือว่าอยากจะเป็นนักมวย
อยากมีเงินเรียน
อ๋อเพราะว่าถ้าเราเป็นนักมวยในสังกัดแล้วเราขึ้นชกเนี่ยมันก็มีโอกาสหารายได้ใช่ไหม
อยากมีเงินเรียน จะได้มีเงินครับครับหารายได้
ครับครับ
ผมก็ไปอยู่ค่ายมวยศิษย์ช่าง2 ปี
ครับ
จนเรียนจบมศ.5
ครับ
ก็มาคัดเลือกทหาร
ครับ
เกณฑ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้าน
ครับ
จับถูกใบแดง
อ้าว
ก็เป็นทหารเกณฑ์ส่งมาอยู่ที่นครราชสีมาเป็นทหารเกณฑ์
<laughs> ครับครับ
เป็นได้ปี6 เดือนก็สอบมาเรียนนักเรียนใน10ที่จังหวัดลพบุรี
ครับ
ตรงไอ้นักเรียนใน10ปืนใหญ่ที่ลพบุรี
ครับ
1 ตุลา5 1 ตุลา25ก็เลยบรรจุอยู่ที่จังหวัดลพบุรีรับราชการทหารเป็นทหารพลร่มอยู่ที่ลพบุรี
โอเค ต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตเนี่ยจะว่าไปตอนออกสตาร์ทเนี่ยดูเหมือนจะแย่นะคือหมายความว่า
แย่ครับ
ป้าก็เอาไปฝากไว้ที่วัดแต่พอไปอยู่ที่วัดเนี่ยกลายเป็นผมบอกนะอานิสงส์ไงจากวัดให้ได้เรียนจากเรียนต่อไปตรงนู้นย้ายเข้าจังหวัดไปต่อภาคข้ามไปเกณฑ์ทหารแล้วมาเจอกันได้ไงเพราะว่าอยู่กันคนละทิศคนละทางเพราะว่าคนนึง
ก็ตรงนี้แหละค่ะ ตรงไปเป็นทหารนี่แหละค่ะ
ครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
พอพี่เขาไปเป็นทหารใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็มีรุ่น
เพราะคนนี้เขาอยู่ลพบุรี
ใช่มีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่ง
ครับ
ทำงานโรงพยาบาลด้วยกัน
ครับ
เขาก็เกณฑ์ทหารเหมือนกัน
อ่า
ก็นับถือกันเป็นพี่ชาย
ครับ
ก็ไปเจอ ก็เลยชักชวนมาให้น้องสาว
อ๋อเรียกว่ารู้จักกับรุ่นพี่
<laughs> ค่ะ
ที่เราสนิทด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปเผอิญว่าเขาไปเป็นทหารเหมือนกัน
เป็นทหารเหมือนกัน
ก็เลยมาแนะนำให้รู้จัก
ให้รู้จัก
พอแนะนำกันไปปั๊บ
ผ่านพ่อสื่อแม่สื่อ
มีพ่อสื่อแม่สื่อแต่ก็แนะนำได้ตรงคือหมายความว่าแนะนำแล้วก็ดันถูกชะตากัน
ค่ะ ถูกชะตากันค่ะ
ครับแล้วก็ แต่ทีนี้อยู่คนละที่สิฮะคนหนึ่งอยู่
ก็สมัยก่อนเขาก็เรียกเขียนจดหมายถึงแนวหน้า
อ๋อโอ้คลาสสิกมากนะการเขียนจดหมายถึง
<laughs> ไม่เคยเจอกัน
แนวหน้าฮะฮะ
แลกรูปกันแล้วก็เขียนจดหมายหากัน ปีหนึ่ง
ครับ ครับไม่เจอตัวกัน
ประมาณปีหนึ่งไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เจอครับ
แต่เขียนจดหมายหากันปีหนึ่ง
ปีหนึ่งค่ะ
โอ้ส่งหลายฉบับไหมฮะ
โอ้เยอะ <laughs> ทุกสัปดาห์
เยอะครับ โอ้ครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าการเขียนจดหมายส่งถึงแนวหน้าเขียนจดหมายกันอยู่ปีหนึ่งไปมาไปมาจนถูกชะตากันกลายมาเป็นคู่ชีวิตกันแล้วหลังจากนั้นชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างช่วงหน้าเรามาคุยกันนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์
<laughs> ทุกสัปดาห์ <laughs>
Giffarine Abalone Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ